สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับฟังนิยายเรื่องเล่าเรื่องสั้นกันได้เลยค่ะ ออยเป็นสาวต่างจังหวัด เข้ามาทำงานในเมืองกรุง และตัดสินใจทิ้งอดีต หวังว่าจะมาเริ่มต้นใหม่ ออยผู้ผิดหวังจากความรัก เพราะเธอโดนสามีนอกใจครั้งแล้วครั้งเล่า ออยจึงตัดสินใจเข้ากรุงเทพมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ออยได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในทุกๆวัน ออยจะนั่งรถเมล์ไปทำงาน แต่วันนี้ฝนตกหนักมาก ทำให้ออยจะต้องยืนรอรถเมล์นานกว่าปกติ ยิ่งรอก็ยิ่งสาย ออยกลัวว่าจะไปทำงานสาย ออยจึงตัดสินใจโบกรถแท็กซี่เพื่อที่จะไปทำงาน ไปร้านอาหารอีสานตรงลาดพร้าวค่ะ ออยบอกกับคนขับแท็กซี่ อ้าวออย ใช่ออยหรือเปล่าเนี่ย ลุง ลุงรู้จักหนูด้วยเหรอคะ เอ๊หนูก็คุ้นๆลุงอยู่นะเนี่ย ลุงสุขไงที่อยู่ตรงข้ามบ้านหนู ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดอะ ออยมาทำอะไรที่กรุงเทพล่ะ และไอชาติผัวเราไม่มาด้วยไง อ๋อ หนูรู้จักลุงแล้ว ลุงสุขนี่เอง โลกกลมจัง หนูมาหางานทำที่กรุงเทพจ้ะ ส่วนไอชาติผัวตัวดี หนูเลิกกับมันแล้ว มันมีเมียน้อย ลุงอย่าถามเรื่องมันอีกนะจ๊ะ อ๋อ เออ แล้วที่ทำงานออยอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวลุงจะไปส่งนะ ระหว่างนั้นออยกับลุงสุขเราก็คุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อย จนมาถึงที่ทำงาน ขอบคุณมากนะจ๊ะลุง แล้วถ้ามีโอกาสไว้เจอกันนะจ๊ะ หลังจากนั้นออยก็เข้าไปทำงานจนถึงเวลาเลิกงาน ออยเดินออกจากร้านเพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน แต่แล้วก็มีแท็กซี่มาจอดข้างๆออย นั่นมันลุงสุขเหรอ ออยคิดในใจ พอมองเข้าไปในกระจกเห็นลางๆ แต่ก็มองไม่ชัดนักว่าใช่ลุงสุขหรือเปล่า ออย ลุงสุขเอง เลิกงานแล้วเหรอ ลุงกำลังจะเอารถไปคืนอู่ ผ่านมาแถวนี้พอดี เอาไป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  ห้องพักอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวลุงไปส่ง ไม่คิดเงินหรอก คนบ้านเดียวกัน อีกอย่างลุงไม่วิ่งแล้ว ลุงออกกะแล้ว ออยรู้สึกกระอักกระอ่วนใจไม่รู้จะทำยังไงดีในตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะลุงสุข เดี๋ยวรถเมล์ก็มาแล้วค่ะ หนูนั่งรถเมล์กลับได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะลุงสุข แต่ไม่ทันที่ออยจะพูดเสร็จ ฝนบ้ามันก็มาจากไหนไม่รู้ กระหน่ำตกลงมาซะงั้น เล่นเอาออยถึงกับเปียกปอนเลยทีเดียว เอ้า ฝนตกแล้ว เห็นไหม ดูท่าจะตกหนักด้วย ช่วงนี้ยิ่งหน้าฝน รถเมล์จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ ออยจะยืนเปียกฝนแบบนี้เหรอ มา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  ขึ้นรถมา เดี๋ยวลุงจะไปส่ง ออยซึ่งตอนนั้นคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี รถเมล์ก็ยังไม่มา ฝนก็ดันมาตกหนัก เสื้อผ้าหน้าผมตอนนี้เปียกปอนไม่เป็นท่า ออยจึงจำใจต้องขึ้นรถแท็กซี่ลุงสุขไป ระหว่างที่ขึ้นรถมา เสื้อสีขาวที่เปียกฝนมันช่างแนบผิวทำให้เห็นทะลุปุโป่ง ออยในตอนนี้เปียกฝนเป็นลูกหมาเปียกน้ำเลยทีเดียว หอพักเราอยู่ที่ไหนล่ะ ลุงจะได้ไปส่ง ลุงสุขถามออย แล้วออยก็บอกทางลุงสุขไป ในระหว่างที่นั่งรถไป ออยก็เริ่มหนาว เพราะตอนแรกก่อนขึ้นรถ ออยเนื้อตัวเปียกฝนไปหมด พอขึ้นรถมาก็มาเจอแอร์อีก ทำให้ออยมีอาการหนาวมาก ออย หนาวเหรอ ลุงบอกแล้วว่าให้รีบขึ้นมาบนรถ เห็นไหม โดนฝนตก แล้วมาโดนแอร์อีก เดี๋ยวจะเป็นไข้เอานะ ออยรู้สึกอบอุ่นในคำพูดของลุงสุขที่ดูเป็นห่วงเป็นใยเธอ ต่างจากสามีเก่าที่ไม่เคยพูดหรือดูแลเธอแบบนี้มาก่อน ลุงสุขขอบคุณนะคะ ลุงดีกับหนูกว่าผัวที่อยู่ด้วยกันมาตั้ง5 ปีอีก มันน่ะไม่เคยพูดหรือทำอะไรแบบนี้กับหนูเลย มีคนเคยบอกหนูว่าถ้าจะให้ดีต้องมีผัวแก่กว่า เพราะเขาจะรักและดูแลเราเป็นอย่างดี หนูว่ามันก็คงจะจริงแบบที่เขาพูด ถ้าหนูมีผัวแบบลุงเนี่ย หนูรักตายเลย ทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็พากันหัวเราะ ในระหว่างนั้น ออยก็ดูท่าทางหนาวตัวสั่นขึ้นเรื่อยๆ ออย หนาวมากเลยเหรอ นี่ลุงก็หรี่แอร์ลงแล้วนะ หนาวค่ะลุงสุข ออยยิ่งเป็นคนขี้หนาวอยู่ด้วยแล้ว เมื่อกี้ที่ออยบอกว่าถ้ามีผัวแบบลุง หนูจะรักตายเลย หนูพูดจริงปะเนี่ย ถ้าพูดจริงอย่างนั้น ลุงขอเป็นผัวดูแลออยได้ไหม และดูเหมือนว่าตอนนี้ออยก็จะหนาวมาก ลุงอยากมอบความอบอุ่นให้ออยก่อน เดี๋ยวออยจะเป็นไข้เอาได้นะ ฝนก็ตกหนักมาก ตรงนั้นน่ะเป็นใต้สะพาน แสงไฟไม่ค่อยสว่าง งั้นลุงขอจอดรถตรงนี้เพื่อมอบความอบอุ่นให้ออยก่อนนะ ลุงสุขไม่รอช้ารีบไปจอดรถตรงที่บอกทันที ลุงสุขจะทำอะไรก็รีบทำเถอะจ้ะ ตอนนี้ออยหนาวมาก ออยกลัวเป็นไข้มากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำงานไม่ได้ หลังจากนั้นลุงสุขก็มอบความอบอุ่นให้ออยทันที เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้ฝนได้หยุดตกแล้ว และออยก็หายหนาวแล้ว หลังจากนั้นลุงสุขก็ขับรถไปส่งออยที่ห้อง